ถ้าคุณชอบเรื่องราวเบื้องหลัง การถ่ายทำและภาพยนตร์สงครามสุดอลังการ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเรื่องราวเบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์ เรื่อง Three Kings ภาพยนตร์เรื่อง Three Kings เข้าฉายในปี 1999 และไม่ใช่ภาพยนตร์แนวตลกทั่วไปของฮอลลีวูด อันที่จริง ภาพยนตร์เรื่องนี้เกือบจะถูกทำลายโดยเรื่องราววุ่นวายเบื้องหลังการถ่ายทำ ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยเดวิดโอ รัสเซลการถ่ายทำเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตั้งแต่บทภาพยนตร์ การคัดเลือกนักแสดง ไปจนถึงการถ่ายทำ ความรุนแรงนั้นเทียบเท่ากับสงครามที่ปรากฏในภาพยนตร์ บทภาพยนตร์ดั้งเดิมมีชื่อว่า Spoils of War เขียนโดยจอห์น ริดลีย์และขายให้กับ Warner Brothers แต่รัสเซลอ้างว่าเขาไม่เคยอ่านบทนี้มาก่อน จึงก่อให้เกิดข้อพิพาทครั้งใหญ่เกี่ยวกับผู้เขียนบท กระบวนการคัดเลือกนักแสดงก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน รัสเซลต้องต่อสู้เพื่อให้สไปค์ จอนส์ซึ่งตอนนั้นยังไม่เป็นที่รู้จัก และจอร์จ คลูนีซึ่งสตูดิโอปฏิเสธในตอนแรกได้ร่วมแสดง และเรื่องราววุ่นวายไม่ได้จบเพียงแค่นั้น สไตล์การทำงานแบบทดลองของรัสเซลขัดแย้งกับข้อจำกัดด้านงบประมาณ แม้แต่กับคลูนีเอง ข้อขัดแย้งเกี่ยวกับพฤติกรรมของรัสเซลที่มีต่อทีมงาน กลายเป็นเรื่องเล่าขานไม่แพ้ ส่วนผสมของอารมณ์ขันแอคชั่น และการวิจารณ์ทางการเมืองในภาพยนตร์ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีความวุ่นวาย ภาพยนตร์เรื่อง Three Kings ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้รับเสียงชื่นชมจากการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร และการกำกับที่กล้าหาญ บางครั้งการถ่ายทำที่วุ่นวายที่สุดก็กลายเป็นเรื่องราวที่ดีที่สุด กดติดตามช่องเพื่อรับชมเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าทึ่งอีกมากมาย